มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
ลง <laughs> ขอให้เธอและฉัน
ครับโดนตัดฟาวครับขอโทษกันโอเค แม่นี่เทคนิคครับดอนแม่งเลยเย็ดแม่
ใจเย็นใจเย็น
สุดท้ายกินเหล้าเปล่า
ใจฉันต้องฝันคนเดียว
เด็กคุณระวังพลุพัง
โอ้หนึ่งต้น ต้นที่สองตับ
ดีๆด้วยล่ะ
มึงอย่าตามไอ้พุ่งสองตัว
กูได้เกิดแล้ว กูจะเกิดวันนี้ วันนี้ วันนี้กูต้องดัง เฮ้ยเฮ้ยตายโอ้โห ใครสกัดดาวรุ่งเขาเห็นหน้าหน่อยดิ ใครวะ ใครคือเจ้าของตีน
เหงาเฮียอะไรวะ โอเคเลยเฮียนี่
โอ้
มาแล้วมาเหลือบอกแล้วเห็นว่าบอกแล้วว่า
เกือบแล้วมึงเกือบแล้ว
มึงจะเป็นใครมาจากไหนกูไม่สนใจ แต่ขอให้มึงรู้ไว้เถิดว่า วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
เกิดเป็นรถกูนี่บ่ได้ขับดีครับเสียบแมงจักเหมือ โอ้แนวหนึ่งกับแนวหนึ่ง
ไปไหนเนี่ย
มื้อนี้รู้สึกโกรธ รู้สึกสูน และเครียด สิบ่เฮ็ดอิหยังสิบ่ปากกับไผ และก็สิบ่มองกล้อง บ่ต้องมาแนมหน้าดอก กูเหลียวมึงหยังก็ได้ บ่ได้เหลียวเบิ่งมึงก็แล้วกัน กูเครียดเพราะว่าหยังวะติ มึงเอาถุงหัว
มีน้ำเต้าหู้นะเจ้า แล้วก็ปลาท่องโกในศาลานี้นะเจ้าสำหรับท่านอ๋อยิงกระต่ายต้ม ค่ะมาเป็นอย่างเจ้า <laughs> มันเป็นอย่างลูกมึงกระต่าย <laughs> ขอบคุณเจ้า